เฮ้ยชิป สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมพี่ชาครับพี่ชาจากจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าพี่ชาครับนะครับผมก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมารับใช้ทุกคนเหมือนเดิมนะจากการที่หายไปกี่เดือนล่ะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนโอ้เกือบเกือบแปดเดือนนะหายไปเกือบแปดเดือนตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับผมก็อาจจะบอกว่าต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเพราะว่าผมติดเรื่องหางานทำแล้วก็ติดเรื่อง ที่ว่าต้องไปเกณฑ์ทหาร แต่ตอนนี้ทหารมันเลื่อนไปละเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนานละ ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาผมก็เลยมีเวลาที่จะทำคลิปนะครับผมมากลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ยังติดอยู่ก็คือเรื่องงานเรื่องงานนี่ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ทำทั้งวันทั้งคืนไงมันแบบเลิกห้าโมงก็กลับมาทำคลิปอะไรต่อเงี้ยครับผมก็วันนี้เป็นการเปิดเปิดหัวเรื่องใหม่เลยนะเปิดการทำคลิปของเราใหม่เลยก็คือ วันนี้ผมได้รับพัสดุจากเคอรี่ที่ผมสั่งไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเพิ่งมาส่งวันนี้ เด็กเคเพิ่งมาส่งวันนี้ก็เลยแบบ เออไหนๆก็เรากลับมาทำแล้วอะเนาะก็เลยคิดว่ามาทำรีวิวกันเลยดีกว่าซึ่งกล่องมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม คือผมเอาแล้วนะ เห็นปะ มันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาเลยเนี่ย นี่เห็นปะ เคอรี่นะ นี่นี่นี่เห็นปะ นี่เคอรี่เลย กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่มากเลยก็เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยเดี๋ยวครับไป เอาแล้วก็ผมก็ถึงเวลาเปิดกล่องกันแล้วนะฮะกับกล่องที่ผมสั่งไปเมื่อตั้งแต่วันที่สี่นะครับผมประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วมามาดูกันเลยเดี๋ยวผมเอา อาร์ตไนท์มาก่อน อาร์ตไนท์อาร์ตไนท์ ผมก็จำไม่ได้นะว่าสั่งอะไรไปแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะสั่งโมเดลไปเนี่ยแหละโมเดลสองตัวแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นซีรีส์รู้สึก เพิ่งจะออกมาเร็วเนี้ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นซีรีส์ของอะไรนะ เดี๋ยวผมดูก่อน มันต้อง what the fuck ดู การแกะแบบการแกะแบบชายฉกรรจ์ เอ้า ของกินแล้วนี่หว่า อ่าตรงนี้ กินไปเลย อึ๊บ กรีดป้าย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 โดนของไหนบัว กรีดป้ายกรีดป้ายเดี๋ยวให้เห็นด้วยเดี๋ยวหาว่า เมคอีกกรีดป้ายกรีดป้าย อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมสั่งมาจากร้าน X Model Toy นะครับผมอันนี้ร้านเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะหรือว่าไม่ได้เป็นคนรู้จักแต่อย่างใดแต่ว่าผมอยากจะบอกนะผมว่าร้านนี้แนะนำเลยเขาแพ็คของดีแล้วก็ให้บริการดีแม่ค้าใจดี มากเลยล่ะแก มามาดูกันเลยครับผม สั่งได้ทาง Shopee นะครับผมร้านเขาจะมีที่ในแอป Shopee นะครับผมพิมพ์เลยว่า X Model Toy เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพมาให้ดูนะฮะ อ่าลองดูกันเลยโอ้ เฮ้ยเขาเขาเขาแพ็คมาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนี่ เขาแพ็คมาเป็นอย่างนี้มี ถุงกันกระแทกให้ด้วยนะทำไปเล่นไป มีถุงกันกระแทกให้ด้วยแล้วก็นี่ไง ของของเรา เจอแล้วหนึ่งตัว อะไรอ่ะ อ๋อผมสั่งตัวนี้ไป ไอซาคูชื่ออะไรวะ เกมันมันอ่านว่าอะไรอ่ะคุณผู้ชมเอาแบบปะเนี่ย เก เกเกลาอาปะเกลาอาหรือสักอย่างอ่ะแต่มันอยู่ในภาค Mobile Suit Gundam Unicorn อ่ะใช่ใช่มันอยู่ใน Mobile Suit Gundam Unicorn เห็นไหม โฟกัสสิจ้าลูก ลูกลูกลูกจ๋าโฟกัสสิ งอนแล้วไม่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 โฟกัสให้เลย โอ้อ๋อจำได้ละที่ผมซื้อไอ้ตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าผมชอบมันที่ว่าทรงมันเหมือนพวกทหารนาซีเห็นไหม มันเท่ดีอ่ะผมก็เลยซื้อมา อ่าหนึ่งตัวนะหนึ่งหนึ่งตัวละ หนึ่งตัวผ่านไปมันมีอีกปะวะอ๋อมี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 นี่ไง เพราะผมจำได้ว่าผมสั่งมาสามกล่องนี่ ตัวนี้ เห็นปะไม่น่าเห็นหรอกเพราะซีนอยู่เออแล้วบักอาร์ตไนท์ไปไหนแล้วป่ะ เอออาร์ตไนท์อาร์ตไนท์อาร์ตไนท์ เฮ้ยอาร์ต เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล เอาไปไว้ไหนแล้ววะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอาร์ตไนท์ฮัลโหล ต้องใช้วิธีแบบชายฉกรรจ์แล้วครับผม ไม่ต้องไปวิธีรีตองแล้วฮะ โอ้ทำไปเล่นไป แพ็คแน่นมากครับ ก็จะมี แพ็คอันนี้ชั้นนอกแล้วนะแพ็คชั้นนอกแล้วชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีแพ็คข้างในโอ้ อ๋อ โอเค get ละผมจำได้ละผมเห็นตัวนี้ปุ๊บผมจำได้เลยว่าผมสั่งอะไรไปบ้าง จำได้แล้วจำได้แล้วนี่ เย้แค่ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เห็นปะ นี่ Mobile Suit Gundam Origin เพิ่งมาไม่ เพิ่งมาปีนี้นี่เป็นของอะไรอ่ะ ซาคู ซาคูสองไฮ Mobile Suit Type รู้สึกคนขับจะชื่อถ้าจำไม่ผิดไกอากับแมชมาร์ชหรือแมชเนี่ยแหละ เขาเรียกกันว่านะ สามดาวสามดาวหางดำปะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเอ้ยแต่แต่แต่มันเท่ดีชอบชอบ เห็นปะโอเคก็อีกอีกตัวแล้วนะ ไม่หนักกล่องนี้ไม่หนัก นี่ เมื่อมีไกอากับแมชใช่ไหมมันก็ต้องมีตัวตัวนี้โอ้ นี่มีใบเสร็จให้ด้วยเห็นไหมร้านเขาพร้อมขนาดไหนดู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  เขาจะบอกเลยนะครับว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง product product order แล้วไงครับ ฉีกแม่งเลย <laughs> อี โอ้โหกล่องสวยกล่องคม โอเคได้มาละ เฮ้ยกล่องกล่องกล่องนี้หนักกล่องนี้หนัก อ๋อเป็น The Origin เหมือนกันแต่จะเป็นอีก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 คนขับหนึ่งรู้สึกจะเป็นของ เอ่อ ออเตก้าออเตก้า ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามดาวหางดำนะฮะแต่ผมจำไม่ได้แล้วแต่เขาจะถนัดใช้อาวุธที่เป็นขวานนี่ดูข้างกล่องได้เลย นี่คนขับก็จะอยู่นี้ออเตก้าเห็นปะ น่าจะเห็นละ โอเค โหดูดิ เหลือเพียบเลยอ่ะ นี่แหละครับสภาพผม ยังไงล่ะ นั่งรีวิวอย่างนี้เลย เราก็จะมาสรุปของที่เราสั่งไปกันนะฮะก็จะมี เอ่อกล่องนี้กล่องหนึ่งใช่ไหม กล่องนี้กล่องหนึ่ง ปรับไปดีก่อนโอเคก็จะมีกล่องนี้กล่องหนึ่งกล่องนี้ตกอยู่ถ้าถ้าเป็นตัวขวานะครับผมจะตกอยู่ที่ตัวจะประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบาทตัวนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทเพราะว่ามันมีฐานให้ด้วย เห็นไหมมีฐานเอฟเฟกต์ให้ด้วย เห็นปะ ฐานเอฟเฟกต์ ขวานเอฟเฟกต์ขวานแล้วก็ที่ตั้งนะครับผมเวลามันจัด action แบบง้างขวานอย่างเงี้ยเออมันจะได้แล้วก็จะเป็น ไกอากับแมส ตัวนี้ มันไม่ได้มีสองตัวนะครับกล่องเนี้ยแต่มันจะมีแค่ตัวเดียวแต่มันแต่มันสามารถเปลี่ยนไหล่อะให้เป็นแบบนี้ได้ มันจะมีบอกอยู่ข้างกล่องเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ก็ไม่โฟกัสเลยลูกไม่ช่วยทำมาหากินเลยนะลูกนะ เห็นไหมฮะโอเคก็ถือตัวไม่เห็นนะ ต่อไปก็เป็น มันชื่ออะไรวะใครใครใครรู้ช่วยบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะฮะ ผมซื้อมาเพราะผมเห็นมันเหมือนทหารนาซีเลย ก็เลยซื้อมามันเท่ดี แต่มันอยู่ในซีรีส์ยูนิคอน ยูนิคอนอะ อะไรอะ เกเกร่าหรอเกอาร่าใช่ไหมเกอาร่าอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ ห้าร้อยแปดสิบบาท ส่วนไกอากับแมสหกร้อยแปดสิบบาท ส่วน ตัวนี้ เจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยยี่สิบบาทใช่ใช่ ก็ มีเท่านี้ครับผมสามกล่องที่ผมมาเปิดให้ดูนะฮะแต่ตัวที่ผมจะรีวิวก็คือนี่เกียร่าตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับผมว่ามันจะเป็นไงก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาติชมหรือว่าอะไรผมก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากก็ ส่งท้ายนี้ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับผมสวัสดีสงกรานต์ด้วยนะฮะถึงจะไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับคนที่คุณรักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องแฟนหรือใครก็แล้วแต่นะครับผมที่คุณรักนะครับโปรด ใช้ความรักให้ถูกที่ แล้วก็ อยู่บ้านอย่างปลอดภัย ใส่แมสล้างมือ กินร้อนช้อนกลาง ช้อนใครไม่รู้แต่ขอให้เป็นช้อนกูเองก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชาครับพี่ชาจ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ตรงนี้ เกียร่าเกียร่าชื่ออะไรวะสรุป <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Hold up, please, let's go now.